เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul วันนี้เอาเจ้าเอสนอตฟ้ามารีวิวกันหน่อยดีกว่านะครับ คอเอียงๆแบบนี้อย่าไปเอียงคอตามนะ เดี๋ยวจะเมื่อยเอานะฮะ <coughs> ก็เป็นเอสนอตในรูปแบบพันปีสีฟ้าครับ ไม้ตายก็ปลดปล่อยบังไคเอ้ยไม่ใช่ไอปลดปล่อยพลังแห่งกวินซี่นะครับ ก็ไม่ใช่บังไคสิ เป็นพลังของเขาเองนะ ไม่ใช่พลังของเบียคุยะด้วย <coughs> ควินซี่สแตนเลเทนครับ สังหารอารันคาพัสครับ โจมตีอารันคาได้แบบแรงมากครับ แล้วก็ใส่ SP 929 เลย มี 2 ลิงก์ครับ แล้วก็ทำแรง 12 แล้วก็เลือดเต็ม ความเสียหายทั้งหมดบวก 20% <coughs> ก็มันก็แปลกๆเหมือนกันนะ เพราะว่าถูกทำมาในรูปแบบเอียงตัว ability ครับ ท่าโจมตีเป็นท่าโจมตีใกล้นะครับ ท่า 2 เป็นท่า debuff แล้วก็ EX ก็เป็น debuff เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีติดสถานะอ่อนแรง แล้วก็มีบวกนะครับ มีบวกก็คือติดสถานะทับได้นะครับ ทับซ้อนศัตรูติดแข็งอยู่ เราก็ติดอ่อนแรงของเราได้ในทันทีอะไรประมาณนี้นะครับ passive หลบฉุกเฉินบวก1ครับ ขอบเขตแรง 20% skill ฟ้าง กว้างกว้าง เลือดเต็มแล้วก็ลด cool time แรง 6% เลือดเต็มก็ skill รีเร็วขึ้นนะ 6% ก็พยายามเลี้ยงเลือดเต็มแล้วกันแล้วก็ EX นะครับ EX cooldown ทั้งหมด 45 วินะฮะ 45 วิ cooldown สั้นนะฮะ เป็น debuff ด้วย มีผล debuff ทั้งหมด 10 วิ แล้วก็เป็น skill ด้วยในนั้นนะครับ <coughs> Ability ครับ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 60% ลด cool time แรง 12% แล้วก็เมื่อเลือดเต็มนะครับ ความเสียหายทั้งหมดบวก 20% ไม่ติดแข็ง 100% ครับ ฮิตบวก 2 ครับ เมื่อลงดันกิลจะกลายเป็นฮิต 3 ครับ ยืดเวลาถ้าลดความสามารถนะฮะ ก็ <coughs> ตัวนี้ถูกออกแบบมาในดันกิลนะครับ เมื่อลงดันกิลจะแรงมากนะ แต่พอเล่นข้างนอกอาจจะรู้สึกแปลกๆ แหม่งๆ อยู่เหมือนกันนะครับ ติดสถานะบวก 5 วิครับ อารันคาติดสถานะง่ายแบบไม่ระบุสี ฟอร์มเสียหาย ถ้าโจมตีสีแดง 10% แบบกิล 30% ครับ มีลดค่าป้องกันแล้วก็มียกเลิก super armor นะฮะ ก็เป็น ability ยอดฮิตที่มาประจำพักหลังๆนี่ตัวตึงๆพันปี EX อะไรประมาณนี้จะมี ability ยกเลิก super armor มาบ่อยมากนะครับ มีทะลุกาสีแดงครับ แล้วก็มีคุณสมบัติผู้สังหาร 30 แบบกิล 50 นะครับ แล้วก็มี ติดสถานะอีก 80 ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรเลย แรงมากด้วย แล้วก็ เมื่อลงอลันคามันก็จะแรงของมันเลยนะ แต่ถ้าไปอันอื่นมันก็แรงอยู่ดี แต่ว่ามันก็ สู้ลงอลันคาไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้พวกที่มีสังหารพัดอ่ะ มันจะ บวกไปอีกประมาณ 20% นะ เท่าที่ผมจำได้นะ สังหารธรรมดา สมมุติว่าเราสังหารอลันคาแล้วเราไปเล่นยมทูตใช่ไหม เราก็จะลบความแรงลงไป 20% ประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติผู้สังหารมันจะบวกประมาณ 20% แล้วถ้าเราเป็นสังหารพลัดเข้าไปนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเราจะแรงขึ้นอีก 40% ประมาณนะ โดยประมาณ ผมไม่แน่ใจตัวเลขที่แน่ชัด แต่ไม่น่าเกินนี้ประมาณ 20 นะ ก็ เดี๋ยวไปดูการเล่นของไอ้เจ้าเอสนอตนี้กันดีกว่า ก็ไปเล่นในด่าน ธรรมดานี่แหละนะ ด่านก้อน <coughs> ก็ใส่ของประเภทลดคุณทามแรงนะครับ ความเสียหายแรง แล้วก็แรงดันวิญญาณ อะไรประมาณนี้ แรงดันวิญญาณ สแตนลิทเทิล นะ เป็ดดาวแดง เป็ดที่ทำดาวแดงแล้วนะ ยาลูกกร นะ พุ่งก็โอเคดีอยู่ โจมตีใกล้ โอ้ ถ้า3 ถ้าโจมตีสุดท้ายกว้างอยู่ พุ่งค่อนข้างคล่องแคล่วดีแฮะ สกิล1 คล้ายๆกับรวบปุ๊บ ไม่มันรวบหรือเปล่าวะ แต่คือ skill มันเป็นรูปรวบนะฮะ แต่ damage อาจจะไม่รวบ damage มันเกิด damage ทันที เหมือนจะรวบแต่ไม่รวบ ถ้า3ทั่ว map ครับ <coughs> EX นะเมื่อกี้ จะต้องเราดูท่า2กันใหม่ สร้าง damage ด้านหน้าครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ 1 กลมด้านหน้า 2 กว้าง ด้านหน้า แล้วก็3ทั่ว map ไม่ตายครับ <coughs> พลังของมันคือความกลัวนะ ถ้าศัตรูมีความกลัวมันก็จะกลายเป็นพลังของมันแล้วมันจะแข็งแกร่งนะฮะ <coughs> จริงๆลูเคียเกือบจะตายแล้วเหมือนกันครับ เกือบจะโดนเชือด แต่ว่าเบียคุยะมาช่วยทันก่อน ทำให้ลูเคียตั้งสติได้ครับ แล้วก็ เข้าไปสู้ใหม่เลยชนะนะ ด้วยการใช้ บังไข่ บังกูนี่แหละฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปลงดันกิวกันเลยครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้ในดันกิวนะ แล้วก็ดันกิวที่ ผ่านมานี้ นะใช้คำว่าผ่านมานี้ เพราะว่าเวลาที่ผมลงคลิปนี่มันน่าจะเกินแล้ว <coughs> มา เชือดเลยนิ่มๆ ปึ๊บ ท่า3 ปึ๊บ ลดพลัง ท่า1 EX เลย EX เป็นคุณดาว 45 วิไง เราใช้ได้2ครั้งครับ ท่า1 พยายามหลบไว้ เขามี ability เลือดเต็มอยู่ อย่าไปยืนให้เขาใส่สกิลนะ เดี๋ยว ability เลือดเต็มมันจะไม่ได้ผล ไม่ใช่เลือดเต็มแรงขึ้นนะ แต่เป็นเลือดเต็มลดคุมไทม์ สกิล3มาแล้ว ปึ๊บ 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 มา นะฮะ EX ใช้ได้2รอบเลย <coughs> เวลาเล่นให้คนอื่นดูทำไมมันเล่นแบบ เล่นไม่ค่อยจบ เล่นไม่ค่อยดีวะ <laughs> แต่เวลาที่แบบเราเล่นตั้งใจเล่นจริงๆ มันจะเล่นได้ไกลไกลนะฮะ ปึ๊บ มา เว็บหนึ่งนี้ไม่น่าจบสำหรับ EX 1 นี้ไม่น่าจบ
無駄だよ。
เรียบร้อยครับ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆที่ผมกำลังเล่นกับแมวนะ ก็ถือว่าแรงนะ แรงพอสมควรเลย ถ้าเราใช้ถูกทางเนี่ย ใช้ในด่านที่ว่ามันต้องใช้นะ พวกอรันคานะฮะ ตัวนี้ตีแรงแน่นอนครับ แล้วก็ลงดันกิวอรันคาระยะใกล้ครับ เป็นตัวที่ถูกออกแบบมาแบบนี้เลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ